อืมออกขวาครับ ขวา ตรงละ มันตรง ผมไหลออกขวามาหนึ่งรอบ ขวาหนึ่งรอบ โอ้ โอ้แต่มันดึงเลย มุม caster ข้างซ้าย ติดลบตั้ง ข้างขวาข้างขวาสามผิดไปหนึ่งหนึ่งองศาครับ มุม เอส เอ ไอ ผิดนะ อันนี้ตั้งสิบเก้านี่แค่สิบเจ็ดห่างตั้งสอง อันนี้สองอันนี้หนึ่งห่างตั้งสองโอ้
ลากบนเออ
รถรถนี้น่าจะดึงซ้ายช่างเลยอัดมาขวา
ลาก เออนั่นแหละ เพราะว่าเวลาเราเลี้ยวซ้ายแล้วมันมันไม่ค่อยคืนไง
ดึงซ้าย ครับเลยอัดซ้าย ล้อหลัง
แต่ถ้าว่าเลี้ยวหักขวา
เห็นไหม แหนบหลังข้างขวาเนี่ยเป็น
เบรกบอก
ไม่แหนบหรืออะไรสักอย่างไม่รู้ล้อหลังข้างขวา มันเบี้ยวนะ อันนี้แค่หนึ่ง อันนี้ลบหนึ่งอันนี้ตั้งสามสิบสามครับผิดไปตั้งเยอะ นี่กินยางครับนี่ เห็นไหมอันนี้ยังพอได้อยู่ แต่มีช่างแก้มาแล้วครับเขาแก้จนวันนี้แล้ว มันดึงซ้ายเอาหนูตอนแรกอะ
เวลาเราเลี้ยวซ้ายมันมันมาเหมือน
ไม่ไม่ปล่อยมือวิ่งปล่อยมือมันดึงซ้ายวะ
อ่าปล่อยมือดึงซ้ายแล้วไอ้
มันออกข้างทางบ่
มันมันไม่ออกหรอกแต่ว่ามันเวลา พอไปตีกลับมันตีไม่หมดไงมันก็
ไม่เวลาเราปล่อยวิ่งปล่อยวิ่งตรงๆเนี่ยมันออกซ้ายไหม
ออกออกออก
ตรงนี้ไม่ออกจริงรถนี่น่าจะออกขวามากกว่าน่าจะไปข้างนั้นน่าจะน่าจะออกขวานะ
ไม่ใช่ถ้าเราหักขวาปุ๊บพอมันเราจะตีมันอยู่ตรงใช่ปะ
ครับ
แต่ว่าหักซ้ายหักซ้ายบนมันมาไม่เต็มเหมือนมันมาไม่เต็ม
ไม่ไม่มันไม่ตี มันไม่ตีช่างมันแต่เวลาวิ่งตรงๆอ่ะมันดึงไหม วิ่งตรงๆตรงเนี้ย แก้เนี่ยนะโอ้โห ผม
ตรงหน้า
โอ้น่ะข้างซ้ายแก้ล้อหน้าข้างซ้ายครับ อันนี้ช่างเขาแก้มาแล้วเดี๋ยวเขาอัดจนขวาสุด รถไม่รถรถนี้จะไม่ออกขวาแล้วเพราะช่างเขาอัดมาจนสุดแล้วนะ
เออ
รถมันจะพอดีเขาแก้
ไม่รู้จะแก้เลย
แก้จนนั้นอ่ะไม่รู้จะได้ป่ะเดี๋ยวดูแก้ดู แก้ล้อหน้าข้างซ้ายครับ
ไอ้ไอ้